เฮ้ยทะลุ
อุ้ย แรงไว้เฮีย
ทะลุ
ปืนแรงมากครับ ก็หาพื้นที่เล่นให้ปลอดภัยนะครับ แรงมากครับเนี่ย อ่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวปืนอ่า KWC MATCH หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ เป็นปืนของค่ายไต้หวันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกล่องกันนะครับ นี่ Spin up Hop up ไว้น้ำหนักนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัม อันนี้น่าจะเป็นความแรงนะครับ อันนี้พลังงาน ศูนย์จุดหก จูลนะครับ วัสดุทำจาก Hard Metal นะครับ แมกกาซีนบรรจุ สิบสอง นัดครับ เนี่ยดูกล่องประมาณนี้นะครับ เราไปดูตัวปืนกันครับ ปึ๊บ เปิดมาก็จะมีพวกนี่เป็นรูป สินค้า ของค่ายนี้นะครับ มีหลายชนิด โปสเตอร์นะครับ ก็อันนี้คู่มือการเล่นครับ อืม ก็จะแถมกระสุนของเขามานะครับเป็นเนี่ย KWC Airsoft Hobby จำนวน หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย นัดนะครับ นี่ครับ สวยนะครับ สวยมากนะครับ งานเนียนมาก Made in ไต้หวันนี่ครับ งานเหมือนจริงมากครับ หลังอ่อนใช้ได้นะครับ นก ง้างได้ครับ ถ้าไม่ถ้าไม่กำหลังอ่อน ยิงไม่ได้นะครับ ต้องกำหลังอ่อน นี่ เช่นเดียวกับไกครับ ถ้าไม่กำหลังอ่อน ง้างไม่ได้ ต้องกำหลังอ่อนนี่ครับ นี่ มีสไลด์ค้างนะครับ มีช่องขัดปลอก ช่องขัดปลอกไม่เปิดนะครับ นี่ครับสไลด์ค้าง ดูแมกกาซีนกัน แมกกาซีนเป็นเหล็กนะครับเป็นโลหะ หนักมากครับ เป็นหัวแบบนี้นะครับ แบบนี้จะทนกว่านะครับ body ปืนเป็น พลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกเกรดพรีเมียมนะครับตัวสไลด์เป็นพลาสติกครับ แต่ข้างในเป็นเหล็กหมดเลยครับยกเว้นลูกสูบ นี่ครับลำกล้องเป็นทองเหลือง ตรงนี้ก็เป็นโลหะนะครับเนี่ย ไกปืนเป็นโลหะครับ อันนี้เป็นโลหะ นี่โลหะ นกเป็นโลหะครับ ศูนย์เล็งเป็นโลหะ ข้างในสามารถแกะออกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองแกะให้ดูคร่าวๆนะ ทางสไลด์นะครับ แล้วก็ เอามาให้ตรงช่องนี้นะ แล้วก็ดันดันดันหมุดตัวนี้นะ แกะยากหน่อย แกะสลักสลักก็เป็นโลหะนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับระวังหายนะครับนี่ สปริงที่ดันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ยิงออกไปเลยครับทีนึง ก็จะถอดออกมาได้อย่างนี้ครับ ชุดข้างในชุดไกปืนเป็นโลหะหมดนะครับ ตัวนี้ครับชุดลั่นไกเป็นโลหะ เดือยเป็นโลหะครับตัวนี้เป็นโลหะ ตัวนี้เป็นทองเหลืองนะครับเนี่ยสลัก ลำกล้องเป็นทองเหลือง ดูลูกสูบมันครับเนี่ยยาวมาก จากนี่มาถึงนี่ ทำให้ ลมแรงมากครับเวลาใส่คืนก็ ดันเข้าอย่างนี้ครับ ลืมใส่สปริงนะครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็ลั่นทิ้งนะ อันนี้เดี๋ยวผมลองชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับว่าตัวปืนจะหนักเจ็ดร้อยห้าสิบจริงไหม นี่ครับ เกือบแปดร้อยนะครับ ก็น่าจะจริงตามกล่องนะครับ อาจจะลองไปดูแล้วผมจะยิงให้ดูนะครับ ลองไปดูกัน แม็กบรรจุได้สิบสองนัดนะครับแต่ผมใส่ไปแค่แปดลูก แนะนำให้ใช้ลูกเซรามิกนะครับลูกบีบีกัน ลูกขนาด ศูนย์จุดสองศูนย์ กรัมนะครับ จะยิงตรงยิงแม่นกว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวลองไปดูกันครับ ระยะประมาณห้าเมตรนะครับ โดนนะครับ โดนดำเลย โดนนะครับ มือไม่นิ่ง ออกขวาครับ มือไม่ค่อยนิ่งนะครับ โดนครับ โดนครับ โดน ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกลุ่มกระสุนกันครับ แปดนัดนะครับเข้าทุกเข้าทุกนัดเลยครับ นี่เป็นลังนะครับเป็น เป็นลังหนามากนะครับแล้วก็ผมก็เอาผ้าใส่ไว้ หนึ่ง เข้าดำ หนึ่งสองสามสี่ห้าเข้าดำห้าลูกนะครับ แล้วก็ออก ไม่เข้าดำสามลูกนะครับ ทั้งหมดแปดลูก ก็ถือว่าโอเคครับ ผมจะลองไปยิงกระป๋องเบียร์ให้ดูนะครับ ว่าจะทะลุไหมครับ เดี๋ยวไปดูกัน
ไปยังครับ
ทดสอบยิงกระป๋องเบียร์นะครับ ระยะประมาณกี่เมตรครับ สามเมตรสี่เมตร
สองเมตร
สองเมตรไง
สองเมตรครึ่ง
อ่ะมึงยิง
สามเมตร แค่ยื่นมือถึงแล้วนะครับ
ยิงให้ ยิงให้โดนนะ
เฮ้ยทะลุ
หุย
ทะลุ
แรงไว้เฮีย
เฮ้ย
ขาดเลยนะ
เฮ้ยทะลุ
โห ระยะประมาณสองเมตรนะครับ น้ำกระเชาะเลย
หมดครับ
หมดครับสไลด์ค้างโอเคครับเดี๋ยวไปดู นี่ครับดูความแรงของมัน เข้าทุกเม็ดครับ กระป๋อง ป่องฉีกขาดนะครับ แต่ไม่ทะลุนะครับแต่เป็นรอยเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งเป็นรอยเนี่ย
ยี่ขวดแตกวะหน่อย
เนี่ยดูรอย แรงมากนะครับเนี่ย เข้าดำไหม
บนดำเลย
แนะนำเพื่อนๆนะครับให้ใส่แว่นตาเล่นนะครับอันตรายมาก ปืนแรงมากครับ ก็หาพื้นที่เล่นให้ปลอดภัยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ
โหเด้งว่ะ
โคตรเท่ ทุย